ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อันนี้ของเมื่อวาน ตัดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฝุ่นฟุ้งมากกว่าเมื่อวานนะคะ อันนี้ยังไม่9 โมง แต่ว่าฝุ่นฟุ้งมากแดดเปรี้ยงกว่าเมื่อวานเยอะ เดี๋ยวเราตามไปดูถึงตรงกำแพงฝุ่นจะฟุ้งกว่านี้ดูฝุ่นนะคะดูความ ว้าว อันนี้เราวางเรือแบบ สูงแล้วนะ ดูนะคะ วิ่ง5 เที่ยวนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงเยอะมาก ตั้งแต่เช้าเลยเมื่อวานน้อยกว่านี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราเดินตามพยักไปอันนี้เที่ยวที่4แล้วค่ะเหลืออีกเที่ยวหนึ่ง5 เที่ยววิ่งไปกลับใน ล็อกหนึ่ง อุตส่าห์พยายามบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยคือ ยังไงอะต้องเก็บให้เสร็จให้เรียบร้อย เพราะว่าฝุ่นมันยังไม่ไปถึงกำแพงเขาข้ามกำแพงไปฝุ่นมันสูงมาก ลมมันปลิวไปกำแพงคือหลังกำแพงเขาเป็นที่ทำงานของครัวการบินนะคะ อันนี้เราก็ พูดยากเนาะ กะว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย รีบเก็บช่วงเช้าช่วงบ่ายฝุ่นมันจะเยอะกว่านี้อันนี้ยังไม่ถึง9 โมงเลย ฝุ่นฟุ้งแบบ น่ากลัวแล้วค่ะ ไม่รู้จะทำอีท่าไหนละอุตส่าห์บอก จะรีบๆเก็บตอนช่วงเช้าๆให้เสร็จ ฝุ่นจะได้ไม่ฟุ้งเข้าไป แต่มันก็พูดยากเนาะเพราะว่าฝุ่นมันเป็นแบบ เรากาเกณฑ์อะไรกับลมกับฝุ่นกับแดดไม่ได้ ไกลแล้วเนี่ย อันนี้เรา เหนื่อย ไม่ต้องซอยนะคะ ตัดในอกอย่างเดียวเลย นู่นนะคะเพื่อนขับอยู่ตรงกำแพง กำแพงสูงนะคะแต่ฝุ่นสูงกว่า ฟุ้งขึ้นไปสูงกว่าเลย เมื่อปีที่แล้วเขา คนทำงานข้างใน พวก พี่ๆรปภพวกแม่บ้าน แต่พวกอยู่ในออฟฟิศเขาก็ไม่เท่าไหร่พวกอยู่ในตึกอะนะ อยู่ข้างนอก เขาโทรมาหาพี่ผู้จัดการ ออกขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยเขาอ้อมมาแป๊บเดียว มาบอกว่าฝุ่นฟุ้งขอให้หยุด <laughs> ปีที่แล้วทำช่วงบ่าย พอวิ่งมาตรงนี้ถึงตรงนี้มันเหมือนจะช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้าตัดฝั่งนู้นใช่ไหมช่วงบ่ายจะเข้าตรงนี้ พี่คนขับเลยต้องหยุดฝั่งนี้นะคะปีที่แล้ว ช่วงบ่ายข้ามไปตัดข้างหลังนู้นก่อน พ้นกำแพงก็ไปก่อน ปีนี้ก็กะว่าเดี๋ยว เว้นไว้ช่วงนี้ตรงนี้ ให้มันเป็น คือเหมือนเมื่อวานนะคะ ว่าเว้นช่วงนี้ไว้ตัดตอนเช้าหมายถึงตัดวันเนี้ย แล้วช่วงบ่ายแกเข้าไปตรงนู้นละ กลายเป็นช่วงเช้าตอนนี้ ฝุ่นก็ยังฟุ้งค่ะ ฟุ้งมาก มันลอยไปฝั่งนู้นเลย กะเกณฑ์อะไรไม่ได้อะค่ะ อันนี้ โทษใครไม่ได้ แต่ว่าใครผิดก็ไม่มีใครผิดนะคะ ฝั่งนู้นเขาก็ทำงาน ฝั่งนี้ก็สวนเขา เขาต้องการให้สะอาด เขาก็ทำ โอ๊ย โทษใครไม่ได้ค่ะ อันนี้ อุตส่าห์พบกันคนละครึ่งทางแล้วนะคะ ว่าช่วงบ่ายฝุ่นมันจะฟุ้งเข้าเขา เราก็ตัดช่วงเช้าให้ แต่พอช่วงเช้าคุณลมคุณฝุ่นคุณแดดไม่เป็นใจเลยค่ะ ฟุ้งเข้าเขาเหมือนเดิม มันจะแกล้ง แต่ว่าทางว่าเราหน้าที่เราคือ เนี่ยจะยักตัดหญ้าก็ทำไป นี่5เที่ยวแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอที่กำแพงตรงนู้น เดี๋ยวพบคลิปหน้านะคะ ยักษ์เยเช 90 ฝุ่นยังกระจายอยู่เลย ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ นู่นมาแล้วละเดี๋ยว นู่นค่ะเจ้ายักษ์